อย่าว่าใส่รถ
ซื้อเลย
ขอบคุณนะคะ
เขายังไม่ถึงเวลาไง
สวัสดีนะคะ ช่องแม่ดา กกอกนะคะ วันนี้ก็เป็น เค้กวันเกิดของตาซานเด้ออยู่เถียงนานะคะ
หลังไปกินนะจ้า
ครั้งแรกของตาชาญ
หลังต้องมาลง
FC ทักมาบอกว่า วันนี้วันเกิดตาชาญนะ
เอาให้
เออ
เอาให้ย่ายนะนี่ตักให้ย่ายนะ
แม่ใจเทนก็พอเนาะ
ไปเทนกับพ่อ ไปเทนอื่นเด้ออื่นซื้อเด้อ
โอ้แซ่บบ่
นี่นะคะ วันเกิดของตาซานเนาะ
ไทยอยู่
เอาคือว่าให้ยายกินน้ำเน่สัญญาอยู่ข้างหลังนะ
ป้าหนูขอตัวนี้นะ
อยู่บน
เออเอาเลย
ไอ้นะพี่นัทขอตัวนี้นะ FC
พอแล้ว
น่ารักน่ารักน่ารัก
ครับก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาชาญด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ FC ลูกหลานครับ สวัสดีครับ
โอเคจ้ะเอ็มไทยปกให้แล้วจ้ะ มีปก
ไอ้บ้าปู
เหรอ เออ
แล้ว
แล้ว
เอาปูจะกลับแล้วบ่
ลงคลิปตอนเย็นๆเข้าไปบ้านก่อน
ปูจะกลับแล้วบ่
เซอร์ไพรส์อีกตอนเย็น
ตามช่องลุงตุ้มตามด้วยนะครับ
วันนี้ก็ชื่นมื่นทั้งวันเนาะวันนี้ชื่นมื่นนี่ก็บรรยากาศนี่นะคะยูทูบเบอร์ด้านหลัง
ตั้งแต่
ตั้งแต่เช้าเลย
แต่เช้าแล้ว
นี่นะคะอันนี้ยูทูบเบอร์ก็
อ้าวยูทูบเบอร์ก็ชิม
เสิร์ฟเลย
นี่นะคะนี่เค้กตาชาญนะครับ
สวยมากเลยสวยมากเลย
ครับผมกลับแล้ว
เนี่ยก็เป็นเค้กมาจากไหนคะ
พอดี
โอ้แม่น่ะไอ้จงไว้
ไอ้เอาแก้วปู
เจ๋งเลย
ชงกาแฟให้
ทักมาในไลฟ์ว่าวันนี้
กูเจ๋งมันชอบเด้อ
ก็เลยอยู่ในเพจเลย
ป้าบ่ตัก
เอาน้องน้ำมนต์
บ่กล้า
อะไร
ป้าบ่กินบ่
ให้เขาก่อน คนเขาจะให้เราเอง ใช่ไหม
กินได้เลย
นะ แล้วอย่างเราอยากเห็นรอยยิ้มของ
เอาชิมชิมชิมเลย
ตา
มามายายก็ชิม
แก
เอามายายหนู
เราก็เห็นคุณตาเขาจะให้ตลอด
ชิมเลยชิมเลยตา ตามตรงยายตา
วันนี้เซอร์ไพรส์ยิ่งหนักเลย
ถามว่าเฮ็ดจังไหนแต่ เป็นถาม
กินเลยมากินเลย เดี๋ยวแมงวันจะกินก่อน
ดีใจแทนตาด้วยได้เป่าวันเค้กวันเกิด
ใช่
แต่เสียดายตา ผมเอาเทียนเป่าไม่ดับมา
เป่าไปเป่าไม่ดับบ่ดับก็เชื่อ
เป่าไม่ดับสักทีพอดีในร้านมันมีอย่างเดียวไง
งงอยู่เลย งงเอ้าเป่าทำไมไม่ดับ
ใช่ค่ะก็ใครอยากได้พรอะไรก็อวยพรเอาเองเด้อ ก็
เป่ายังไงก็ไม่ดับใช่ไหมตา
ก็ คิดดีทำดีพูดดีสักวันเราก็จะได้สิ่งตอบแทนที่ดีนะคะ ก็อันนี้ก็เห็นกับตาแล้วนะคะ เพราะว่า บางคนมาจากรากหญ้าก็สามารถ
พอดีเขา ไปในร้านเขายังถามไปแล้วว่าเอาเทนเป่ามีดับใจบอกวะเทนก็เลย เออขยะเดี๋ยววะมันเมียนเดียววะก็เลย
เบนเบนกินไปเบน
มา
สายบุญตาแกล้งตาชาญใช่ไหม
ไม่ได้แกล้ง ไม่เทียนที่เลข6กับเลข8อ่ะมันได้แต่เลข8เลข6ไม่มี
มัน
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเทียนแบบนี้
ถ้ายังไงก็ฝากแอดมินด้วยนะคะ
สนุกดีดิเป่ายังไงก็ไม่ดับ
มาว่าวันนี้มันเกิดตาชาญเราก็เลยอยู่ในเมืองพอดีเลยก็เลยจัดให้ ไม่รู้กี่ปอนด์ยังไม่รู้เหมือนกัน
แอดใส่บุญเนาะเพราะว่าอันนี้มันน่ารักมากเลย มีกระตงกระต่ายมีอะไรเนี่ย
แล้วมันเป็นฟาร์มไหมที่นี่ที่นี่ที่เป็นฟาร์มไงฟาร์มหนูอย่างเงี้ย
เป็นฟาร์ม
เค้กค่ะ FC
มันเข้าติมกับฟาร์มไง ก็เลยเอาเป็นฟาร์มมา
เป็นฟาร์มมาเนาะมาดูหน้าชัดๆอีกทีนึง
เอามาทั้งฟาร์มเลย
เอามาทั้งฟาร์มเลยนะคะ
ชมพู่ก็ได้กินด้วยใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวมีตอนเย็นอีกรอบนึงค่ะ X X R E X
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
แล้วบอกความลับอีกแล้ว ความลับที่ไม่รับ
เออมาเต็มรถอีกแล้ว
โอ้ยแกงจำปาบุก
แกงจะปามากินเค้กรู้ว่าเค้กเราตัดอยู่
เอาเค้กทุกแกงจำปาบอกว่าหมดแล้วเร็วเร็วเร็วเอาทุกเค้ก
แกงจำปารู้ว่ามีเค้ก
หยิบสักก้อนนึง มันมา
มาแล้วมาแล้วแกงจำปากินสามล้อมา
แอบบอกหมดแล้วเค้กลบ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 เด็ก
แกงจำปามา
หมดหมดหมดบอกว่าหมดแล้วแอบไว้แอบไว้
พี่นัท แก้เนี่ยพนามัยนิสัยไม่ดี
เดี๋ยวสิป้าอยู่เฉย
เสียใจเยอะดีใจดีใจเราเป็นผู้ให้
เดี๋ยวดู
นะเพราะว่า
ที่จะทำไงบอกยายบอก
พี่ FC ในช่องนี้แหละ
ป้าบอกหมดแล้วนะ
สะกิดมาว่าวันนี้เป็นวันเกิดอาจารย์แอดก็เลย ถือโอกาสได้ไปซื้อเลยนะ
เดี๋ยวนะคะ ดูว่าใครมานะคะใครมาแล้ว
มาเป็นแก๊งเลย
ทั่วท้องนาแล้ว
ลบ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 
ดูสิ เวลาแค่5 นาทีเองอ่ะ
ลบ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 
มาทำไมกันเนี่ยเค้กหมดแล้วนะ เค้กหมดแล้ว
มามอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์ค่ะ
หมดแล้วนะแกงจะปา
มายกแก๊งเลย
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่หนู
โอ้มายกแก๊งเลยนะคะ
นี่
เอาเค้กเหรอ
จะได้กินไหมนี่
เค้กที่เธอชอบ
ไปแล้ว
เขามาลกกา
เขามาลกกา
โหแก๊งจำปามาโลก้าปาด คือสีแล้วไว้เนาะมื้อนี้เนาะ
ป้าจะมาลกป้า
โอ้เขาไม่ได้สนใจเค้กเลยเขาวิ่งลงทุ่งนาเลย
ทุกคนก็กินคือกันทั้งหุ่นกัน
บ่นี่น่าล่ะ
ทุเรียนเขา ข้าวเหนียวทุเรียนนะอยู่บ้านกัน
บ่อุ้ย โอ้เขาวิ่งลงทุ่งนาเลยนะคะเขาไม่ได้สนใจ
จ้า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 
ถ้าเราจะหมดอย่าง
เอากินย่ากินกินกิน
แล้วมือมานี้เลย
อันนี้มันถึงหรือยังแล้วตาลงให้ตอนไหนวันนี้ลืมกดหรือลงให้หรือเปล่า
เอาแล้วมากินน้ำอ่ะ กินน้ำมาไหม
ดีใจนะเป็นวันเกิดเค้กก้อนแรกของคุณตาด้วยนะ
เด็กน้อยมันนึกสนุกยังไงถึงจะอยากจะมาถอนกล้า
เอาเขาให้มาช่วย
ฮะ
ก็เหมาะเด็ก
เขานึกสนุก
เขาวิ่งเลยเขาวิ่งเลยตา เขาวิ่งลงไปถอนกล้าเลย
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปดูหลานๆถอนกล้าก่อน
ไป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 
มันจะเป็นเส้นหรือมันจะเป็นปุ๋ยเนาะ
ลุย แกงจำปามาลุย เสร็จแน่ สวัสดีนะคะทั้ง 12 ท่านเด้อ
โอ้ยยัง
แมนโอ้ยนะคะคุณตาชาญครบรอบกี่ปี68ค่ะ ใช่ไหมคะตาชาญ
ใช่
68จ้า แล้วก็มาดูแก๊งจำปานะคะ
ลงจากรถได้ก็วิ่งเลยเนาะ
ค่ะ วิ่งลงนา
วิ่งลงทุ่งนาเลย
นู่นนะคะโอ้ถอนกล้าค่ะนะคะแก๊งจำปาถอนกล้า เอาแล้วค่ะ
โอ้โห เด็กชอบ
แก๊งจำปาเลย FC เลย
บอกเขามาทางนี้บอกเขามาทางนี้
บอกเข้ามาตรงร่มๆนี้
แจงแจงแจงมาข้างนี้มาข้างร่มเลยพาเพื่อนมาทางนี้มาทางร่มมาทางร่มมา
ค่ะสำหรับ
มา
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
มันแดดมันแดดมาลงมา
ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ